มันอยู่ที่คนปอกได้บ่แม่นทุเรียนเละนะ
อร่อยไหมอ่ะ
มีแต่พูใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่มาก วันนี้นำเสนอ ปอกทุเรียนลูกใหญ่ๆ สามโลกว่าเด้อพี่น้อง ปอกทุเรียนอย่างทุลักทุเล แต่ก็ปอกได้แล้วนะคะทุกคน
โดนเนื้อมันเลย
อุ้ยโดนเนื้อตรงนี้ ฝั่งทางนู้นเหรอ ว้าวทุกคน
หั่นให้หนู
ไหนพ่อ
โอ้มันเละ
เอากินเลยกินเลย
มันอยู่ที่คนปอกได้บ่แม่นทุเรียนเละนะ
อร่อยไหมอ่ะ
โอ้หวาน
หวานอร่อยเลย
หรอ
ใช่หวานอร่อยเลย ลูกแรกนะเนี่ย ดีนะที่ลองปอกอ่ะ เออพรุ่งนี้อันนี้ตอนเช้าจังแกะใส่กล่องไปให้เนาะให้น้องขิม อันนี้อันนั้นนะคะปอกกิน เอาก็อย่าเพิ่งฟ้าวกินแม่อันนี้ก่อนเอา ใส่เคียงเลยโอ้
อืม
โอ้ถ้าลงใส่เท้าสันคัก
เอานี่อันนี้ต่อ
อืมลองกินบ้างเลยซะ
อันนี้มัน ใช่ปะ
เห็นไหมถ้าไม่ลองไม่รู้
ปล่อยไปเดี๋ยวก็เละ
กำลังดีเนาะ
อืม
อืม
จริงด้วย
นั่นไงแม่ก็บอกแล้ว อันนี้ลูกแรกนะทุกคน เนื้อกำลังดีมาก
เดี๋ยวมาละผมกินแค่นี้แหละ
เออ
เก็บไว้ให้หน่อยนะ
เนื้อกำลังดีมาก นี่ทุกคน อันนี้มันถือว่าลูกใหญ่มากเลยนะ แต่ปอกก่อนเดี๋ยวมันดันกำลังแขนเกิน แหวะให้ดูหน่อย
โอ้โหโดนเนื้อ
โดนเนื้ออีกแล้ว
อืม
อยากดูภูใหญ่นุ่น
โอ้โห้
โอ
มันเละไปจ้ะ
เอาใส่จาน โหไม่เล็กเลยนะทุกคนดูนู่นภูใหญ่มาก เป็นทุเรียนที่เปลือกบาง เปลือกบางมากดูทุกคน เนี่ยเปลือกโอ้
ภูใหญ่หมอนทองยักษ์
โอ้ย มันลูกใหญ่เกินพี่น้องป๊าด เออ
เอาไหม
สุดยอดเลยพี่น้อง ไข่กับบ่ยอมแล้วพี่น้องเบิ่งไหม ทุเรียนเนื้อไก่ฉีกเลยนะ เบิ่งเด้อ นี่แหละทุกคน กำลังอร่อย ทุเรียนหลายเนาะ ลูกสาวซื้อมาปั่นกินหลาย พ่อก็เลยหู้ทางนั่งกินทุเรียน